สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์แดงตาลุกนะครับไบรตันส่งสัญญาณปล่อยซูอัลเปโด หลังจากเดินเครื่องล่าดาวยิงตัวใหม่มาแทนที่ ลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีระลอกใหญ่นะครับในตลาดการนักเตะเมื่อมีรายงานมาว่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกำลังวางแผนคว้าตัวกองหน้าคนใหม่ซึ่งอาจเป็นการเปิดทางให้หงส์แดงสมหวังในการเล่ล่าตัวซูอัลเปโดดาวยิงอนาคตไกลชาวบราซิลนะครับ สถานการณ์ในทีมแอนฟิลด์นะครับกำลังร้อนระอุเมื่อกุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตและผู้อำนวยการกีฬาอย่างริชาร์ดฮิลเตรียมผ่าตัดทีมครั้งสำคัญโดยเฉพาะในแนวรุกที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชื่อของดิโก้โจต้าและดาร์วินนูเยสถูกจับตามองว่าอาจถูกปล่อยตัวหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาซึ่งหากเป็นเช่นนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหากองหน้าระดับท็อปเข้ามาทดแทนทันทีซูอัลเปโดนะครับในวัย ยี่สิบสาม ปีคือหนึ่งในเป้าหมายที่หงส์แดงจับตามองมานานตั้งแต่สมัยที่ไมเคิลเอเวิร์ตยังคุมทัพเบื้องหลังก็น่าเลือดแซมบ้าบราซิลรายนี้ย้ายจากวัตฟอร์ดมาร่วมทัพนกนางนวลด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในปี สองพันยี่สิบสาม และโชว์ฟอร์มน่าประทับใจด้วยผลงานยิง สิบ ประตูกับ หก อาซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมีรายงานว่าไบรตันอาจพร้อมรับฟังข้อเสนอราว หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเมื่อเปรียบเทียบกับอายุและศักยภาพของนักเตะนะฮะสัญญาณจากไบรตันเล็งพรอมิสเดวิสเสียบแทนความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับจากสกายสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์ยิ่งโหมกระแสข่าวเมื่อระบุว่าไบรตันกำลังให้ความสนใจอย่างหนักในตัวพรอมิสเดวิสกองหน้าชาวแคนาดาในวัย ยี่สิบสาม ปีของอูนิยงแซงซิรัวสโมสรพันธมิตรในลีกเบลเยียม ดาวยิงร่างโยงเจ้าของความสูง หกฟุต ห้า นิ้วกำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงซัดไปถึง ยี่สิบสอง ประตูจาก สามสิบเก้า เกมและได้แจ้งกับต้นสังกัดแล้วว่าต้องการมองหาความท้าทายใหม่ในต่างแดนโดยมีลีดยูไนเต็ดและไบรตันเป็นสองทีมจากอังกฤษที่แสดงความสนใจอย่างชัดเจน การที่ไบรตันภายใต้การดูแลของโทนี่บลูมซึ่งเป็นเจ้าของอูนิยงอีกด้วย กำลังเดินหน้าทับทามพรอมิสเดวิสถูกมองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเป็นการหาตัวแทนหากต้องเสียซูอัลเปโดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จริง แหล่งข่าวระบุด้วยว่าซูอัลเปโดยังคงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นไปได้สำหรับลิเวอร์พูลหากพวกเขาเสียดาร์วินนูนเยสและพลาดหวังจากเป้าหมายตัวหลักอย่างอเล็กซานเดอร์อิชัก สถานการณ์นี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลที่อาจมีโอกาสมากขึ้นในการคว้าตัวเปโดหากไบรตันสามารถปิดดีลพรอมิสเดวิสได้สำเร็จ แฟนบอลหงส์แดงต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปนะฮะ ด่วนหงแดงเล็งคว้าเอเซ่เสริมทัพค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ หงแดงเปิดศึกสเปอร์เล็งทุ่ม เจ็ดสิบ ล้านปอนด์คว้าเอเซ่เสริมคม ข่าวใหญ่สะพัดลิเวอร์พูลภายใต้การบัญชาทัพของอาร์เนอ สล็อตก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการพิจารณายื่นข้อเสนอคว้าตัวเอเบริซี่เอเซ่เพย์เมเกอร์เนื้อหอมของคริสตัลพาเลซโดยมีคู่แข่งสำคัญอย่างท็อตแนมสเปอร์ที่จ้องคว้าตัวดาวเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันตามการรายงานจากคอร์ดออฟไซด์ ประเด็นร้อนหงแดงจริงจังกับการล่าลายเซ็นของเอเซ่ในวัย ยี่สิบหก ปีผู้ยกระดับตัวเองจนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรุกแถวหน้าของยุโรปหลังโชว์ฟอร์มสุดยอดซัดไป สิบสาม ลูกกับอีก สิบเอ็ด อาร์เซสและเป็นฮีโร่พาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์เอฟเอคัพดับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ค่าตัวสุดโหดแม้สัญญาจะเหลืออีก สอง ปีแต่การย้ายทีมของเอเซ่มีแนวโน้มสูงเนื่องจากมีค่าสัญญาสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งพาเลซต้องการเงินก้อนเดียวเท่านั้นลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังชั่งใจถึงความคุ้มค่าแม้ค่าตัวนักเตะสูงลิ่ว ทำไมลิเวอร์พูลถึงต้องการแม้จะเพิ่งคว้าแชมป์ลีกภายใต้การกุมทัพของอาร์เนอ สล็อตแต่กุนซือชาวดัตช์ต้องการยกระดับแนวรุกหวังให้เอเซ่ผู้เล่นสารพัดประโยชน์ทั้งกลางรุกและริมเส้นเข้ามาเติมเต็มความคิดสร้างสรรค์และการทำประตู แต่สเปอร์ไม่ยอมง่ายๆไก่เดือทองเองก็หมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าเอเซ่ไปร่วมทัพเช่นกันและมองว่าเขาคือจิ๊กซอว์สำคัญในแผนงานของสโมสรพร้อมแย่งชิงตัวกับลิเวอร์พูลอย่างดุเดือดแม้จะมีข้อจำกัดเรื่องการจ่ายค่าตัวก้อนโต ลิเวอร์พูลและท็อตแนมกำลังเปิดศึกนอกสนามแย่งชิงตัวเอบริซี่เอเซ่เพลย์เมเกอร์คนสำคัญของพาเลซโดยหงแดงกำลังพิจารณาอย่างจริงจังที่จะทุ่มเงิน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ตามค่าฉีกสัญญาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตขณะที่สเปอร์เองก็ต้องการตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกันทำให้ดีลนี้กลายเป็นอีกหนึ่งหน้าต่างการซื้อขายนักเตะที่น่าจับตามองนะฮะ เคนเปิดใจยกจอห์นเทอร์รี่นะครับประกลังสุดหินเหนือฟันไดหลังผ่านการคัดเลือกสุดเข้มข้น ฮาริเคนนะครับยอดดาวยิงระดับโลกซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังเมื่อตัดสินใจเลือกจอห์นเทอร์รี่ตำนานประกันหลังเชลซีว่าเป็นกองหลังที่รับมือได้ยากที่สุดเหนือเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลคนปัจจุบันในการจัดอันดับผ่านรูปแบบทัวร์นาเมนต์น็อกเอาท์ การคัดเลือกนี้นะครับถูกเปิดเผยผ่านวิดีโอบัญชี TikTok ของ โก ดอท คอม ซึ่งแฮร์รี่เคนต้องเผชิญหน้ากับการติดใจสุดหินในการประกบคู่กองหลังระดับโลกทีละคนโดยเริ่มจาก รอบแรกที่เข้มข้นอาทิเซอร์โกรามอสพบเคราปีเก้ฟานไดพบอันโตโนรูดิเกอร์ทอรี่พบลูเบนดิอาร์ตและจอนโจควีเอรูนี่พบมัสฮูเมลแฮร์รี่เคนได้เลือกรามอสฟานไดเทอรี่และควีเอรูนี่เข้าสู่รอบต่อไป ก่อนที่จะคัดจนเหลือเพียงฟานไดค์และเทอร์รี่ในรอบชิงชนะเลิศซึ่งดาวยิงทีมชาติอังกฤษกล่าวว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากจริงๆพวกเขาเก่งกาจทั้งคู่แต่ถ้าให้ผมเลือกผมขอเลือกจอห์นเทอร์รี่ ประเด็นการเปรียบเทียบระหว่างฟานไดค์กับเทอร์รี่ซึ่งต่างก็ได้การยกย่องว่าเป็นสองกองหลังที่ดีที่สุดตลอดกาล มักเป็นประเด็นที่ถกเถียงที่น่าสนใจและล่าสุดสองแนวรับจากไบรตันอย่างชองปอลฟานเฮเก้และลูอิสดังก็ได้ร่วมแสดงทัศนะในประเด็นนี้เช่นกัน ฟานเฮเก้เพื่อนร่วมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของฟานไดค์เลือกกัปตันทีมลิเวอร์พูลโดยให้เหตุผลว่าผมคิดว่าฟานไดค์เขาเหลือเชื่อมากยากที่จะเอาชนะได้ขณะที่ดังซึ่งเติบโตมากับการดูเทอร์รี่เล่นเลือกตำนานเชลซีโดยกล่าวว่าเขาคือคนที่ผมดูมันตั้งแต่เด็กดังนั้นผมเลือกจอห์นเทอร์รี่แต่ฟานไดค์ก็ยังสุดยอดอยู่ดีฉะนั้นเห็นว่าการเลือก ตัดสินว่าใครเหนือกว่ากันนั้นเป็นเรื่องของมุมมองส่วนบุคคลอย่างแท้จริงนะครับ หงแดงอาจมีไพ่เด็ดเล็งใช้มอร์ตันพ่วงดิวหวังลดค่าตัวมหาศาล เวียสตัดหน้าคู่แข่ง ลิเวอร์พูลมีไพ่ลับในการเจรจาคว้าตัวฟลอเรียนเวียตท่ามกลางค่าตัวสถิติโลก สโมสรลิเวอร์พูลนะครับแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาใช้ข้อเสนอพิเศษในการเดินหน้าคว้าตัวฟลอเรียนเวียตสุดยอดเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจากสื่อดังในเยอรมนีอย่างคิกเกอร์รายงานมาว่าหงแดงได้ยื่นข้อเสนอกับดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้แล้วโดยหวังตัดหน้าคู่แข่งสำคัญอย่างไบเยิร์นมิวนิก สถานการณ์การแย่งชิงตัว วี เอส ดูเหมือนจะเข้มข้นน้อยลงเล็กน้อยเมื่อมีรายงานมาว่าแมนซิตี้นะครับคู่ปรับร่วมลีกได้ถอนตัวจากการแข่งขันไปแล้วเนื่องจากมองว่าค่าตัวของดาวเตะรายนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร นั้นสูงเกินไปซึ่งหากลิเวอร์พูลทุ่มเงินจำนวนนี้จะเป็นการทำลายสถิติค่าตัวนักเตะของสโมสรและเกาะอังกฤษเลยทีเดียว แม้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับจะยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวและมักมีภาษีดีกว่าในการดึงตัวนักเตะเยอรมันฝีเท้าดีไปร่วมทีมแต่ลิเวอร์พูลก็มีข้อได้เปรียบอยู่บ้างเนื่องจากมีรายงานมาว่าเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในการขายนักเตะให้กับทีมจากทางแดนมากกว่าไม่อยากเสริมความแข็งแกร่งให้กับคู่แข่งในบุนเดสลีกาเยอรมันโดยตรง ไม้เด็ดมอร์ตันอาจช่วยลดภาระค่าตัวได้นิดหน่อย ปัญหาสำคัญสำหรับทุกทีมที่ต้องการ วี เอส ก็คือค่าตัวอันมหาศาลของเขาแต่ลิเวอร์พูลอาจมีทางออกที่น่าสนใจโดยมีรายงานว่าพวกเขาอาจเสนอชื่อไทเลอร์มอร์ตันกองกลางดาวรุ่งของทีมเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง เลเวอร์คูเซ่นเคยแสดงความชื่นชมในฝีเท้าของมอร์ตันอย่างมากและเกือบที่จะได้ตัวไปร่วมทีมแล้วในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยค่าตัวที่คาดการณ์กันเอาไว้ราว สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะตัดสินใจไม่ปล่อยตัวเขาในท้ายที่สุดเนื่องจากพลาดเป้าหมายกองกลางรายอื่น แม้ว่ามูลค่าของมอร์ตันจะเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับค่าตัวอันมหาศาลของเวียสแต่นี่อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายก้อนโตลงไปได้บ้างและการเปิดทางให้เลเวอร์คูเซ่นได้นักเตะที่พวกเขานั้นต้องการไปร่วมทีมก็อาจทำให้การเจรจาในภาพรวมเป็นไปได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้นนับเป็นกลยุทธ์ที่น่าจับตามองของทีมจากเมอร์ซีไซส์ในการปิดดีลครั้งประวัติศาสตร์นี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ